สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อยากรวยส่งท้ายปี รีบดูด่วนเลย มาแล้วเลขเจ๊ฟองเบียร์ งวด สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกหก หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจ๊ฟองเบียร์ ที่ไม่กักแนวทางให้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคกันแทบทุกงวด ล่าสุดได้ออกมาแจกแนวทางเลขประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก เพื่อให้เหล่าคนชอบตัวเลขได้นำเอาไปเป็นตัวเลือกประกอบการตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคในวันนี้ ซึ่งประกอบด้วยเลขที่น่าสนใจดังนี้ รัฐบาลไทย สิบหก ธันวาคม หกหก ได้แก่เลข ห้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เม็ดเดียว ห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า เก้าห้าเจ็ด และ แปดสี่ห้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ